เว้ยร้านไอติมชิวๆเว้ย
เอ๊ะ
เอ้ยเอ้ยเล่นเป็นระบบนะเล่นเป็นระบบนะเล่นเป็นระบบนะ
นี่
อ่าเดี๋ยวกูสั่งของ
ไอ้เหี้ย
เออ
เองมึงไม่ต้องเสือกไอ้บ้า
จะเอาอะไร
เฮ้ยมันเอานี่
สีชมพู
double double double
เออ ช็อกโกแลตช็อกโกแลตดำ ช็อกโกแลตดำอันนี้เอามาเสร็จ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 
double double มันเอาไอ้นี่ก่อนมัน
เอาไป
เอ้ยไปดับ
เอาช็อกโกแลตดำเฮียอะไรเล่นดีๆไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยได้ยิน
เล่นดีๆเล่นดีๆใจเย็นดิพี่เอ้ยไปเลยไปไปเลยพวกมึงไปเลยเดี๋ยว
ไหนไป
เออได้ได้
กู สั่งเอง ไอ้เหี้ยพวกมึงแม่ง
สีฟ้าก็สีชมพู
เฮ้ยทำไปดีทำไปดี
เอาไอ้เหี้ย
แล้วรถมาส่งรถมาส่งไอติมส่งไอติมเดี๋ยวไปหยิบของเดี๋ยวหยิบของเดี๋ยวหยิบของ
เอาหยิบมันออกไปทำไม
โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วสั่งแต่โคนพ่อมึงตาย
เราให้มันยังไงอะ
สั่งแต่โคนนี่เหี้ย สั่งแต่โคนมาตบ มึงเอาไปทั้งด่านเลยเหี้ยไปสัตว์
เอาให้มันยังไงอ่ะ
คุยคุย
อ๋อนี่ไงได้แล้วได้แล้ว
คุยไอ้เหี้ยหวานเลยสัส
นี่ได้ตังค์แล้วได้ตังค์แล้ว
สั่งมาหาพ่อมึงแต่โคนอะ เหี้ย เอาไปมึงอะไอ้สัส
เอาเลยตีหมด
ไอติมหายไอติมหาย
เฮ้ยนี่ไงขายดีขายดีขายดี
แค่เอาถัง
มึง
ไอ้เหี้ยอยู่ตรงนี้หมด
ไอ้ดีพ่อไม่มีตังค์ซื้อไอติม
แล้วใครเอาไอ้กับผืนไหนเหี้ย
มึงเอาไปทั้งถาดเลยก็ได้ไปไอ้เหี้ยไป ไอ้เหี้ยมันเอาเหี้ยอะไรวะเมื่อกี้
เอาไปเลย
เฮ้ยเอา
ชิบหาย
เฮ้ยไปเอากลวยมาเก็บในตู้เย็นก่อนมาเอากลวยมาเก็บในตู้เย็นได้
ไอ้เหี้ยพ่อทอง
สั่งของทำไมกูจะสั่งไอติม
คุยพ่อมึง
อ๋อรถยังไม่ไปเราต้องไปเอาคน
ใช่ เอาโคนให้หมด
ก่อนแล้วเรา
ไอ้สัส
สั่งแต่โคนไอ้เหี้ย
เอาไปเลยมันเหมือนกันแล้ว
เฮ้ยใคร เฮ้ยใครเอาสั่งไปให้มันน่ะไอ้เหี้ยเอ้ยไอติมหมดไอติม
เรามีห้องเก็บของเรามีห้องเก็บของไอ้ใครแม่งเอาไอติมมาไว้บนนี้วะ
ไอติมหมดไอติม
นี่
จะบอกไปแล้วบอกพ่อมึงอะ
เฮ้ยกูโดน แล้วแม่งขายดีขนาดนั้นเลยสัตว์เพิ่งเปิดร้านวันแรก ช่วยกันเอาคนหน่อยพี่หลังร้าน
แต่ เอา ไม่เอาอ่ะ เอาไม่หนุ่ม
เก็บคนไว้ในตู้เย็นเลย
เฮ้ยมาเก็บให้
เอาให้มันยังไงวะ
กด E ป่ะพี่
อ๋อนี่ไงได้ละได้ละ
กดตัวไหน
อร่อยอร่อย ไม่รู้เอาไปยื่นหน้ามันไม่เอา
ขายเป็นตลกช็อกโกแลตไอ้เหี้ย
ไม่ต้องสั่งรถอื่นเนี่ย
ใช่เป็นตลกช็อกโกแลต
ใคร มาช้ามาหลังไอ้เหี้ยใครสั่งรถอื่นไหน ขายรสช็อกโกแลต ไอ้เหี้ยที่วันสั่งของนะเว้ย
พ่อมึงสั่งแต่โคนไอ้แบบเดียวแม่งสั่งโคนมาเต็มเลย
เอาดิเอาดิเอาดิ
อือหือ
แล้วเสียงอย่างนี้เลยมันสั่นหลังหลัง
ไปสัตว์
เอ้ยได้หมดแล้วมั้งเปลี่ยนแล้วเอ้ยรถไปแล้ว
แต่ก็ได้ตังค์อยู่อะเฮีย
เฮ้ยรถชนกูตายรถชนกูตาย
ไอ้เหี้ยแล้วใครเอาไปรองเท้าก็ได้ไอ้เหี้ย
สั่งไอติมไปยัง
มาสั่ง
สั่งไอติมไปยัง
อาจจะรถพี่แต่นี่ก็พี่
กะทิ กะทิ กะทิ
เก็บไอติมแล้วคุณลอย มาแล้วมาแล้วมามีรถอื่นด้วยนะมีรถอื่น
เฮ้ยใครเอาไอติมทิ้งขยะ
เฮ้ยทำไมกูจับไอติมไม่ได้วะ
จับไอติมแล้วลอยไอ้สัส
ไอติมไม่มามึงสั่งอะไร
เนี่ย
กูจับไอติมไม่ได้
เอาไอติมไอ้เหี้ย
ยี่ร้านขายก็ดี
ขายตามใจพ่อค้าเลยพ่อค้าอยากให้อะไรเอาไป๊เลย
เอ ใครแม่งเอาไอติมไปทิ้งเต็มเลยเนี่ยไม่ได้ขายแค่รสช็อกโกแลตนะครับ เอ้ยแล้วใครแม่งเอาไปโยนเล่นแถวเนี่ยไอ้ตัวดำๆเนี่ย
ไอ้เหี้ยละไม้ตักไอติมมันกระจาย
มันกดวิ่งสไลด์ได้ไหมวะ
ได้
ไอ้แม่งไม่ยอมเอาโคนออกจากกล่องวะ
ช็อกโกแลตหมดแล้วไอ้เหี้ยช็อกโกแลตหมดแล้ว
เอ้ยรถมาส่งรถมาส่งใครสั่งของใครสั่งของ
กูไม่ได้แตะนะกูไม่ได้แตะนะ
พ่อมึงมีแต่โคนเหี้ย
ไอ้เหี้ยช็อกโกแลตหมดไอ้สัส
คุยเหี้ยว่า ตายเหี้ย ซ่าแม่งแต่คนอ่ะ
ไอ้เหี้ยขาย
ไม่แตะนะ
เหี้ย
แต่นะ รถขี่แตกเลยเดี๋ยวเอาไปดิ
คุยกูว่าทำไอติมจะรุ่งหน่อย
เอาไอ้เหี้ยอะไรไอติมหกหมดเลย
แล้วเสียงกองสั่นไม่หยุดอ่ะ
เอ้ยพี่วันเลิก
มันจะแดกสตรอเบอรี่ไอ้เหี้ยไม่มีไอ้เหี้ยสตรอเบอรี่เอาอะไรมา
เฮ้ยสตรอเบอรี่ที่กูสตรอเบอรี่ที่กู
เอามาดิเอามา
จะไม่ใช่สตรอเบอรี่ดีกว่า
ใครขายอะไรได้อะ
เอาใครเป็นยิ่งจากมือกูวะ
กูนี่แหละ
จับมือ เออเราไอติมเราโยนออกจากรถก็พอพี่
เฮ้ยลูกพี่เราเลยทำไมวะยังทำไม่เสร็จเลย
ไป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 
เอาไปเยอะ
ติมอยู่ในรถติมอยู่ในรถ
เดินไม่เหนื่อย
เหี้ยอยู่ในรถ เฮ้ยก็กูไม่มีให้มึงไงมึงจะแดกเหี้ยนักหนาวะ มึงเห็นไหมเนี่ยแหกตาดูเนี่ยไอ้สัตว์
เอาไปเอาไป
ก็ไม่มีไง
ร้านตามใจพ่อค้าไอ้
เราสั่งไอติมบ้างดิเราสั่ง แต่เลย order food
แดกแต่ โคน แต่โคน
เรามีเงินอยู่ 50 เหรียญเนี่ย
ไอ้เหี้ยครับมัน ไอ้ที่ลูกค้ามาแดกเป็นแต่โคนเนี่ยวะ
อืมสั่งไปแล้ว ออเดอร์กำลังมาส่งรอแป๊บหนึ่ง เงินแล้วหมดแล้วนะพี่ เงินแล้วหมดเหลือศูนย์เลยนะไอ้เหี้ยแล้วโคนอ่ะกล่องละ10อะพี่วันแม่งสั่งมาสองคันรถอะเต็มเลย
สั่งมาหาแม่เบื่อ
เออไอติมมาไอติมมาไอติมมา
ดูกล่องดูกล่อง
พ่อมันจะเป็นโคน ใครแม่งสั่งโคนไม่หยุดเลยอันนี้
โคน ที่บอกสายไอติมมาแล้วไง
สั่งไอติมสั่งไอติม
เดี๋ยวบอกสายไอติมมาแล้วทำไมเป็นโคน
โคนอยู่ไหน เอ้ยแล้วใครแม่งเอามาโยนเล่นไม่หยุดเลยเนี่ย
จิบ
โยนโคนทิ้งได้แม่งไม่สำคัญเลยคิด โคนแม่งเต็มร้านเลย
ไอ้เหี้ยไอติมไม่มีตอนนี้ไอ้นี่
ไปไปไปไกลตีนกูไปรถเหี้ยไปไป ไม่ใครเอาช้อนตักไอติมมาโยนทิ้งวะ
ร้านเราอยู่นาบึ้งเหรอร้านนาบึ้ง
ตามใจกูไอ้สัสชื่อร้าน
ไอ้เหี้ยแล้วก็ขยันมากันเยอะนะ
ไอ้เชี่ยมาดูจะสั่งดี เชี่ยไอติมหมด
สั่งดิ
ร้านไอติมมันง่วงก็จริงเว้ยแต่เราไม่สามารถคีกันเว้ย
ชอบเลยไอติมหมด
เออ
มันมี
ความเป็นของไอ้วัน
<laughs> แล้วมาส่งของอีกแล้วยันไม่
โอ้โหจะโคนเลย
โคตร โคตรตาย เรากลับไปทำพิซซ่าไหมพี่โอ๊คพี่โอ๊ค
เดี๋ยวมันต้องมี
เรา
ตอนนี้ใส่
เฮ้ยไม่ใช่ดูพิซซ่านี้ดิ
ไอ้รถมาส่งของรถมาส่งของ
เฮ้ยเราสั่งของพี่สั่งไว้
ตอนนี้ใส่
เอาดิไปเอาให้มาดิ
พี่สั่งไว้พี่สั่งไว้พี่สั่งไว้
เออ
เฮ้ยหนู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 ออกหนูออก นี่ย่าง
ใครไปสั่งใครไปสั่ง
ไอ้เหี้ย เนี่ย
เออ
ไปไปไป
ไอโอ๊บ
แตกจัดไอ้สัส
โอ๊บมาดูดิโอ๊บโอ๊บ โอ๊บ โอ๊บมาดูบนโต๊ะ โอ๊บดูบนโต๊ะ
แดกซะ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 
เดี๋ยวกูเอาของใส่ตู้เย็นให้
เฮ้ยลูกค้าหนีไอโอ๊บลูกค้าหนีไอ้สัส ไม่มีรายได้
ร้านร้าน ร้านแม่งดูสกปรกจังวะเหี้ย
เฮ้ยใครไม่
ไอ้แล้วใครไม่ใครเอาไอ้ถาดอบไปไหน เอาไอ้สัตว์ล่าสุด
ไอ้แล้วใครไม่สั่งแป้งมาวะ
เอาไอ้เหี้ยกูหลุด
ใครเป็นคนของดิ
โอเค
ไป
เหลือง
ทำเป็นทีมเราทำเป็นทีมนะอันนี้จริงจังแล้วเฮ้ยฮอทดอกปิวไปหน้าลูกค้าว่ะ รักษาความสะอาดหนะครับ
คนของ โอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวกูย่างฮอทดอกรอเดี๋ยวกูย่างฮอทดอกรอ
เราไม่มีขนมปังใช่ไหมตอนนี้
ไม่มี
นี่ไง
เนี่ยเต็มเลย
มีขนมปังขนมปัง
เฮ้ยเอาของไว้หลังร้านดิเอาของไว้หลังร้านดิ
โอเค
หลังร้านเรามีแค่นี้
เฮ้ยขนมปังกูหาย
นี่ นี่เราจะตีอะไรตีอะไรตีอะไร
ทีนี้คนบอกเยอะ
เฮ้ยฮอทดอกกูไปไหนอะเอาฮอทดอกกูมา
เอา เฮ้ย
เอาหนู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 
ถือมีด
เอาฮอทดอกกูมา
เอาที่หนู
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเดี๋ยว
เฮ้ยพ่อมึงอะ
กำจัดหนูอยู่
เฮ้ยอย่าหยิบฮอทดอกกูนะกูจะทำ
โอเค
ดิไปดิไป
ได้
ไปเก็บแล้ว
เฮ้ยหยิบฮอทดอกกูทำไม
เฮ้ย ไอ้หยิบปะ
ดอกก
เฮ้ยมาช่วูยเอาหน่อยมาช่วยเอาหลังร้านหน่อย
ไอ้เหี้ยใครไม่หยิบฮอทดอกกูวะ
ไอ้เหี้ยใครไม่เคลียร์หนู
เฮ้ยพี่วันไม่ต้องทำเฮ้ยเอาของไว้ที่อื่นที่มันเกะกะเลยที่ใครเอาหนูไปย่างวะ หนูไม่ตัวดำเลย
โอเคเอาให้ลูกค้า
เฮ้ยมันกินอะไรมั้งอะมันกินอะไรมั้งอะมันกินอะไรมั้งอะ
ลูกค้าเอาหนูไหม
มีดอะมีดเรามีมีดปะขอเฮ้ยเอาของออกไปหลังร้านก่อน
ไอ้เหี้ยหนูสองตัวไอ้สัตว์หนูมาอีกตัวเฉย
เฮ้ยจะเคาะโต๊ะหาพ่อมึงอะ
เฮ้ยมันขอไปหยุดแล้วมันหิว
กูกำจัดหนูเอง ไอ้เหี้ยหนูมาอีกตัว
มันหิว
เอาลังเราเอาลังไอ้นี่ไปไว้ข้างนอกก่อนพี่ นี่ <laughs> ร้านเราอนามัยอย่างดี ไอ้ที่ฉีดอะเอาไอ้ที่ฉีดดับเพลิงอะ
เฮ้ยแฮมอยู่นี่แฮมอยู่นี่ไอ้เหี้ยหวานมึงจะเอาแฮมมาทิ้งหาเหี้ยเลย
ลงไปหน่อย แฮมอยู่นี่ เอาไอ้ที่ดับเพลิงอะออกจากเตาหน่อย
หนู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 
โอ้ย
หยิบก่อนหยิบก่อนหยิบก่อน ออก เอาให้หมดเอาให้หมดเอา
จะเอาแฮมมาทิ้งหาโคตรพ่อโคตรแม่มึงเลย
แค่หนูตก
เฮ้ยแล้วใครเอาหนูใส่เข้าไปอ่ะโอ
แม่งทิ้งทุกอย่างเลยไอ้เหี้ย
้ ย เจอตัวจริงนะกูต่อยเลย
ใครใครใคร
หนู
ใคร
ต่อยหมดอะ ไอ้ลีกหน่อยลีกหน่อยจะเอ้ยเลิกเอาหนูเข้าไปใส่ด
เฮียใครเอาดูเข้าไป ใครี
เอาหนูไปทิ้งหลังกะ
ใคร
เนี่ยกูอบกับหนูแม่งเลย
อร่อยอร่อย สูตร สูตรใหม่
ไอ้หวานมึงฉี่ทำไมวะ
กูไม่ได้ฉี่มึงดูชื่อด้วย
โอ้แล้วพิซซ่ากูหายโอ้พิซซ่าหาย
ไอ้แม่งชอบฉี่ที่
ไม่ใช่ดิ
แป้งโรตีอยู่ในตู้เย็นนะ
ฉี่ที่ว่าทางนั้นเลย ไอ้เหี้ยหวานแม่งเล่นอะไรก็ไม่รู้
เราทำดีๆเราทำดีๆ
โอเคครับพี่
พี่วัน ไอพี่หัดจริงจังกับชีวิตบ้างดิพี่
ไอ้เหี้ยหวานแม่งฉี่อีกแก
กูไม่ได้ฉีดใครฉีด
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เลิกก่อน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 
ไหนกูจะเอากล่องไปทิ้งอ่ะ
เฮ้ยเราแบ่งหน้าที่กันแล้วไงพี่วัน
เออเราพี่ก็รอจากเสิร์ฟไงพี่รอเสิร์ฟไง
ไอพี่ไปอยู่ไกลๆดิ
ไอ้ใครไม่เล่นฉีดข้างนอกไอ้
เฮ้ยรถมาด้วยกูคนของให้
เดี๋ยวแล้วไอ้เฮียนั่นหายไปไหนวะไอ้ที่ถาดไอ้นั่นอะใครเอาไปอีกแล้ว
นี่อยู่นี่นี่
ไอ้เฮียวันไอ้เฮียวันไอ้เฮียวัน
อยู่นี่
เออ
ไอ้เฮียวันเอาไปไอ้เฮียวันเอา
ถาด
เนี่ย
ไม่ใช่กระทะ
ไป
คุณไม่เห็นไง
ถาดไม่ใช่กระทะ
เฮียวันเอาไปเฮียวันไอ้เฮียวันเอาไปเฮียวันเอาไป
พี่ไม่ได้อยู่นะพี่ไม่ยุ่งนะ
เอ้ยเอ้ยของเอาของ
เฮียวันเอาไปเฮียวันเอาไป
มาส่ง
เฮ้ยพี่อยู่นิ่งๆกันก่อนอยู่นิ่งๆกันก่อนพี่วันอยู่นิ่งๆดีเฮ้ย
แฮม
พี่ก็ยืนอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
นั่งรถไป นั่งรถไปเชียงใหม่ต่อยพี่วันมา
อยู่ไหนวะเอ้าแล้วเนื้อไก่ที่กูย่างสุกเมื่อกี้ไปไหนกันอ่ะ
ผมวางกระทะเนื้อไก่นี่บอกพี่
โอ้ยเฮียไก่
เหี้ยอะโวคาโดอะ
ที่แรกใช่ใช่ใช่ที่แรก
เดี๋ยวเราแบ่งเป็นแผนกเราแบ่งเป็นแผนกเราแบ่งเป็นแผนก
มันมีพี่ย่างไก่สุกแล้วอะไอ้เฮียแล้วไก่หายไปไหนเนี่ยเฮีย
วันไงจะใครล่ะ
อ้าวนั่นไงพี่ก็เป็นพี่มันผิดไง
เอ้ยแล้วไฟไหม้โต๊ะลูกค้านี่คืออะไร
เดี๋ยวมันสูตรอยู่ไหนวะสูตร
ไอ้เฮียทำไฟไหม้ไอ้เฮียวันทำไฟไหม้
มีชีสแผ่นแล้วชีสแผ่นมัน
ไอ้วันทำไฟไหม้เฮ้ย
ชีสมันหั่นยังไงอะ
นี่ไง
อันนี้คือที่อะไรเนี่ย
ชีสอยู่นี่
ไปนะพี่ผมจัดเรียงให้ไปนึง
ชีสนะ
ชีส แล้วก็
ไอ้เฮียแล้วไก่ไม่สุกเลย
ไอ เบคอนสองอย่างเบคอนสองชิ้นพี่ พี่หั่นเบคอนให้หน่อย
ใช่ โอ้ย ทำอะไรไม่ดับ
เฮ้ยไอ้วัน
อะไร
อ๋อเป็นไงชิคเก้น
ไอ้เฮียดูที่วันทำดิโคตรเฮีย ไอ้สัตว์แม่งเอาไฟไปไหม้โต๊ะอื่นเต็มเลยแล้วก็เอาถังดับเพลิงไปโยนทิ้งไอ้เหี้ย